โดนแล้วเขมรเหยียบเงินจาบจ้วงเบื้องสูงตำรวจสันติบาลแจ้งความเองข้อหาหนักม.112 ที่ลือว่าโดนวิสามัญที่ชายแดนตอนหนีกลับบ้านจริงหรือไม่ สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยวันนี้เป็นเรื่องของชาวเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงที่ข้ามมาอาศัยแผ่นดินไทยในการทำมาหากินและอาศัยพึ่งพิงใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ไทย แต่กลับทำตัวเนรคุณจาบจ้วงเบื้องสูงทั้งเหยียบธนบัตรไทยที่ตัวเองทำงานแทบตายกว่าจะได้มาแล้วก็มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ไทยอีกด้วย และที่สำคัญคำพูดคำจาของเขามันแย่มากๆแล้วก็แสดงออกถึงการจาบจ้วงหมิ่นสถาบันอย่างชัดเจน คำพูดที่เขาใช้ในคลิปนั้นมันรุนแรงและแย่มากๆจริงๆนะครับทุกคนมันรุนแรงจนไม่สามารถเอามาให้ชมได้ ซึ่งพอคลิปนั้นมันปรากฏออกมาประชาชนไทยก็มีการเรียกร้องให้ดำเนินคดีกับชาวเขมรรายนี้ให้ถึงที่สุด และพอเห็นว่างานมันจะเข้าแล้วนะครับเจ้าตัวก็ออกมาทำคลิปขอโทษคนไทยยกมือไหว้สวยกันตามระเบียบและคงคิดว่าคนไทยลืมง่าย อีกไม่นานเรื่องก็คงซาและตัวเขาก็จะรอดตัวอีกตามเคย แต่คราวนี้มันไม่ง่ายแบบนั้นแล้วครับเพราะทางเจ้าหน้าที่ไทยรับลูกเรียบร้อยและดำเนินการตามกฎหมายแล้วโดยตำรวจสันติบาลนำโดยร้อยตำรวจเอกประเสริฐสังทองรองสวกก2บกส2เป็นผู้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สน.บางเขนเองเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา ในข้อหาหนักคือม.112 และตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้รวบรวมข้อมูลเรียบร้อยแล้วพบว่าชายคนนี้ชื่อดวงสทีหรือดวงโสธีสัญชาติกัมพูชาอายุ 34 ปี และที่อยู่อาศัยในราชอาณาจักรไทยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เรียกว่ามีทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับทั้งหลักฐานการกระทำความผิดหลักฐานที่อยู่พร้อมสรรพเหลือเพียงแค่ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอหมายจับเท่านั้นเอง ตอนนี้ต้องบอกว่างานเข้าแล้วครับสำหรับชาวเขมรรายนี้แถมเป็นงานหนักซะด้วยครับม.112 คดีอาญายอมความไม่ได้และความผิดก็สำเร็จแล้วหลักฐานก็ว่อนโซเชียลอีกต่างหาก งานนี้ผมว่ายังไงก็โดน ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่สมควรอย่างยิ่งนะครับกับพฤติกรรมที่เขากระทำถึงแม้ว่าจะบอกว่าไม่รู้กฎหมายไทยข้อนี้ก็ตาม ยังไงพฤติกรรมนี้ก็ไม่ควรทำรวมถึงแม้แต่ตอนที่ออกมาทำคลิปขอโทษสีหน้าที่แสดงออกก็ดูไม่ได้สำนึกใดๆเลย พูดไปยิ้มไปอารมณ์เหมือนกับว่า จะทำอะไรกูได้แค่ออกมาโพสต์คลิปแบบนี้ก็จบแล้วประมาณนั้นนะครับถ้าหากว่าใครได้ดูคลิปก็คงจะคิดเหมือนกัน ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีคนไปบอกข้อกฎหมายให้รู้ตัว หรือยังว่าจะโดนอะไร จนทำให้เขาเนี่ยไหวตัวทันหนีข้ามชายแดนไปแล้วหรือยังนะครับ ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งมือด้วย ผมอยากให้จับให้ได้จริงๆ คดีนี้ เพราะมันจะเป็นคดีตัวอย่าง เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูแบบจริงจังสักที เพราะมันมีอีกเยอะจริงๆครับสำหรับแรงงานต่างด้าวที่มีพฤติกรรมแบบนี้ ถ้าไม่มีการลงโทษให้เห็น มันก็จะมีออกมาเรื่อยๆ จนเหมือนกับว่ากฎหมายของประเทศไทยไม่ศักดิ์สิทธิ์ และทำอะไรคนพวกนี้ไม่ได้เลย ยังไงก็อย่าให้ลอดช่องแมวหนีไปได้นะครับ ส่วนข่าวที่ว่าเจ้าตัวหนีออกไปชายแดน และไปโดนจับได้โดยทางการกัมพูชา แล้วก็โดนวิสามัญไปแล้วนั้น น่าจะเป็นเฟกนิวครับ เพราะเป็นคำกล่าวอ้างของคนแค่คนเดียว โดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันเลยแม้แต่ชิ้นเดียว บางคลิปที่เขาเอามาโพสต์นะครับ ผมตามไปไล่ค้นดู ก็แค่เอากระแสเรื่องนี้มาเล่นนะครับ แต่ว่าคลิปที่นำมาโพสต์เนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เป็นคลิปจับพวกลักลอบตัดไม้เมื่อนานมาแล้วนู่นเลยนะครับสำหรับความเป็นจริงนั้นจะเป็นอย่างไร รอดูสถานการณ์จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือดีกว่าครับ และถ้าหากว่ามีข่าวจริงออกมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะนำมาบอกเล่าอัปเดตให้ทราบกันอีกที และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกนำมาบอกเล่าในวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ